สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Today Show ครับ Today Show ของเราวันนี้อย่าไปไหนเด็ดขาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครก็ตามที่เป็นแฟนละครเวที
ครับ
ห้ามพลาด
ละครเวทีนี้เป็นอะไรที่มันดูแล้วมันอิ่มเอมเดี๋ยวนั้น เดี๋ยวนั้นเลยนะ
มันอินมากนะถ้าบางทีบางคนอยู่ในนั้นนะครับ
แล้วมันได้ความรู้สึก ใช่ มันเป็นอะไรที่แบบหายากหายากและคนนี้ทำยิ่งหายาก
ใช่ครับ
ครับ
ฮะถกลเกียรติครับบอยถกลเกียรติวีรวรรณทำละคร
โอ้โห
ครับ
เวทีอีกแล้วนะฮะละครเวทีเรื่องนี้เป็นของ Exact นะฮะชื่อเรื่องฟ้าจรดทราย
ครับ
The Musical วันนี้รายการผมท่านจะได้พบกับณเดชน์คูกิมิยะ
โอ้โห
อ้าย
มาในรายการเลยครับ คุณแก้มมาในรายการ
อ้า ย
คุณหนูนามาในรายการ
หนูนาหนึ่งธิดาโอ้
อ้า ย
โอ้โหร้องเพลงนี่อย่าบอกใคร คุณเก่งไง
คุณเก่งทัชยะครับ
โอ้โห
โอ้
อาฝากบอกเลยนะหนูรักเขา
รักคุณเก่งเนี่ยนะได้เก่งครับทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่สิอา
อ้าว
โอ้โห
อ๋อพูดเรื่องคุณเก่งให้มาฝากบอกว่ารักเขาอยู่
เออ
และแน่ๆนะครับผู้กำกับมาด้วยคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณวันนี้ก็เต็มเพียบเพราะฉะนั้นท่านอย่าพลาดผมไม่รู้จะพูดไงแล้วท่านดูเอาเองก็แล้วกันว่าทอล์กโชว์ผมวันนี้น่าดูขนาดไหน
ครับ น่าดูมากน่า
ครับ
ถ้าท่านถ้าท่านรักละครเวที
ดูมาก ครับ
ส่วนในช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมองหิวครับอา
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
หิวดิ
แล้วถ้าเราจะกินพิซซ่าเราจะกินร้านนี้เลยนี่คืออัคลีโดจะไปสาขาใหม่นะ
ธัญญาทำอะไรก็อร่อย
โอ้โห
จริงๆนี่คือ
ครับผม
Ugly Dough สุขุมวิทสิบเอ็ดอย่าพลาดเด็ดขาด
ครับ
ครับ
ถ้าท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขา
ไม่
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องขอบคุณมากครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show Talk Show ของผมในวันนี้ใครก็ตามที่รักละครเวทีอย่าพลาดเด็ดขาดถ้าท่านผู้ชมดูรายการผมมาตลอดเวลาที่ผมทำงานมาเมื่อเรามีละครเวทีมาทุกครั้งผมพูดอย่างนี้ทุกทีใช่ไหมฮะไปดูเทปเก่าๆผมได้เลยผมพูดอย่างนี้ตลอดทุกทีเพราะผมชอบและรักและหลงไหลในศิลปะตรงนี้มากๆเพราะฉะนั้นผมจึงส่งเสริมเรื่องละครเวทีเป็นอย่างยิ่งในประเทศเราหลายๆเจ้าด้วยกันที่ทำละครเวทีดีๆหนึ่งในจำนวนนั้นเถียงไม่ได้เลยและพูดยังไงก็ตามทุกคนก็จะเห็นด้วยว่าหนึ่งในจำนวนนั้นคือคุณบอยถกลเกียรติเขาทำด้วยความรักทำด้วยความตั้งใจจริงๆท่านผู้ชมวันนี้ผมโชคดีมากวันที่กำลังกำลังนั่งอัดเทปอยู่นะวันหมายถึงวันตอนนี้นั่งอัดเทปเดี๋ยวเย็นนี้เขาต้องไปแสดงรอบแรกของเขาแต่เขาขนดาราตัวนำบางส่วนเรียกว่าทั้งหมดไม่ได้เพราะถ้าทั้งหมดเขาห้องส่งนี้คงใหญ่ไม่พอแต่ตัวนำทั้งหมดมาร่วมรายการกับเราขอเชิญท่านผู้ชมพบทั้งหมดจากฟ้าจรดทราย The Musical ครับสวัสดีครับบอยสวัสดีครับคุณณเดชน์ครับสวัสดีครับแก้มโอ้โหนุนาสวัสดีค่ะสวัสดีคุณเก่งครับขอบคุณมากๆครับเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับถือเป็นการให้เกียรติกับรายการผมมากวันนี้เลยใช่ไหมเดี๋ยวอัดเทปจากตรงนี้เสร็จก็ไปที่โรงละครไปเตรียมตัวไปวอร์มเสียงไปทำอะไรการเตรียมเนื้อเตรียมตัวคึดทัดคึดทัดกันถูกไหมถูก
ครับ ครับ
บอยครับฟ้าจรดทรายทำไมเรื่องณเดชน์
ไม่กล้าคิดเขาหรอก
เออ
จะไปกล้าเขาได้ยังไงไปกล้าคิดเขาได้ยังไง
เออใช่ มันเป็นไปไม่ได้
แต่อยู่มาวันหนึ่งก็มีคนมาบอกบอกว่าพี่ณเดชน์บอกว่าอยากเล่นละครเวที ไม่
เฮ้ย
ไม
อืม่
จริงไม่จริง
อย่ามาต้มอย่ามาต้มเออเออเอออย่ามาต้ม
ไม่มีเวลาหรอกไม่มีเวลาหรอกไม่ ไม่ไม่ไม่
อืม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 
แล้วก็ เฉยๆ
เออ
ไม่ได้ คือเพราะรู้ว่าเป็นไปไม่ได้คิดว่าเป็นไปไม่ได้แล้วก็ทิ้งไว้
เออ
อีก สามสี่ เดือนผ่านไปนี่อีกเสียงมาบอกอีกคนมาบอกณเดชน์อยากเล่นละครเวทีเดี๋ยวนะผมว่าจริงเหรอ
อืม
เฮ้ยจริงเหรอ แล้วก็เลยวันรุ่งขึ้นก็เลยไหนลองติดต่อดูซิ
พอเขาโทรไปปุ๊บ คุณว่าไง
ผมก็บอกผู้จัดการผมว่าทำยังไงก็ได้แบบผมอยากที่จะ เล่นละครเวทีเรื่องนี้มากๆครับ
เรื่องจริงนี่หว่า เรื่องจริงนี่หว่าไอ้สองสายแรกนั่นเราส่งสายไปหรือเปล่า
เรื่องเรื่องจริงครับ อ่ะฮะ
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
ก็ของผมนี่แหละครับ
<laughs> อยากเล่นจริงๆทำไมอะครับทำไมแบรี่อยากเล่นละครเวทีครับ
คือผมมีโอกาสได้มาดูมาดูละครเวทีที่รัชดาลัยเธียเตอร์เนี่ยก็ค่อนข้างบ่อยนะครับผมแล้วก็
อืม
ผมรู้สึกว่า ล่าสุดที่ไปดูก็คือพิศวาส
อืม
ตอนนั้นก็คือทำให้รู้สึกว่าจุดประกายตัวเองว่า อยากเห็นตัวเองได้มีโอกาสอยู่บนเวทีละครเวทีสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ยครับแต่ก็คิดเหมือนกันครับว่าก็คงไม่มีโอกาสหรอกอะไรเงี้ยฮะคงไม่มีโอกาสหรอกอะไรเงี้ยแล้วก็จนจนวันหนึ่งที่ที่เราเราได้
อืม อืม อืม
ส่งนกต่อไปอะไรเงี้ยครับผม <laughs> จน
<laughs>
จนจนแบบว่ามันเกิดขึ้นจริงๆแต่เราก็ยังไม่เชื่อว่าเราจะสามารถทำได้
เออเออ กลัวไหม
กลัวครับ
กังวลไหม
กังวลครับ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
มันแตกต่างจากศาสตร์ที่คุณเคยทำมาทั้งหมด
ใช่ครับ
มันแตกต่างเวทีตอนขึ้นไปยืนจริงๆอ่ะแบรี่นึกออกไหมมันยิ่งใหญ่ไหมลูกมันยิ่งใหญ่ไหม
อร่อยครับทุกวันนี้ตอนโชว์รอบกาล่าหรือรอบพรีวิวที่ผ่านมาขาผมยังสั่นดึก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 โดยที่แบบไม่รู้ตัวเลยครับ
เออเออเออ ใช่ไหม
ใช่ฮะ
มันยิ่งใหญ่มาก response ที่ได้รับมา หนึ่งพันสี่ร้อย ที่นั่งอ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย
ครับ
คนที่พอ มันใช่ยิ่งกว่าใช่อีกใช่ไหม
มันเป็นความรู้สึกที่เวลาเราถ่ายละครอยู่ที่ on set นะครับละครทีวีมันมันไม่ได้มีความรู้สึกแบบนี้
อืม
เราไม่ได้รับความรู้สึกจากผู้ชมที่อยู่
ใช่ อ่า
energy ที่ที่ส่งกลับมาเราไม่ได้แบบนี้
อืม
มันเลยทำให้รู้สึกว่าเราเรากำลังอยู่ใน ห้วง บรรยากาศอะไรใหม่ๆที่เราไม่สามารถไปสัมผัสได้ในในชีวิตที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไมจับณเดชน์แก้ผ้า
ในบทมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เท่มากมาก คุณรู้หรือเปล่า มันเป็นฉากที่ถูกพูดถึงมากๆและทั้งแสงสีเสียงความพร้อมทั้งหมด มันสวยมากๆมันเป็นอาร์ตที่สุดเลย คิดยังไงและคิดว่าเขาจะยอมได้ยังไงหรืออยากแก้ผ้าอยู่แล้ว
ฮะ
บอกจริงๆบอกเขาตั้งแต่วันแรกเออมีถอดเสื้อนะ
เออ เออเอาแค่ถอดเสื้อนะผมก็พูดเกินไปนะแค่ถอดเสื้อแค่เสื้อหลุดนะต้องเรียกว่าถอดเสื้อก็ไม่ถูกนะแก้มนะมันเหมือนเสื้อหลุดใช่ไหมโอ้
เสื้อหลุดแล้วก็ค่อยๆถอดครับ
ค่อยๆถอด
โอ้โหตายแล้วตายแล้ว มันสุดยอดไหม
มันสุดยอดครับ แล้วก็คิดว่ามันกดดันเรามากกว่าเดิม คือนอกจากจะต้องทำการแสดงที่ดีด้วยทำการร้องเพลงให้ดีด้วย
อ่า
หุ่นผมก็ต้องดีด้วย
ใช่คุณผอมไปกี่กิโล
ผมเอาลงมาอีกสามโลครับก่อนโชว์
สามโลเพื่อจะกล้ามเนื้อมันจะได้ชัดไงฮะ
ครับ
ไม่งั้นไม่มีทางแล้วครับถอดมาแล้วพุงพุ้ยอย่างเงี้ยนะฮะไม่รู้จะถอดทำไมนะฮะเพราะฉะนั้นเขาหนักมากและเหนื่อยมากและดูแลตัวเองอย่างยอดเยี่ยมมาก
นอกจากเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมีวินัย เก่งไม่รู้จะเก่งไปไปไม่ไม่รู้จะเก่งไปไหนได้อีกคือแบบ
ไม่รู้จะเก่ง ไม่ภาษาใหม่อย่างนี้เขาพูดงี้ไม่รู้จะเก่งไปถึงกี่โมงเออเออ
<laughs> ใช่
เออ
เก่งไปซะทุกอย่างด้วยนะครับ
เออ
แต่ที่สำคัญจิตใจดีมากๆ
ใช่ใช่
เป็นคนจิตใจดีแบบ แล้วก็ให้อ่ะให้ทุกคนแล้วก็กลายเป็นทำให้ทั้ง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 กลุ่มเนี่ยแบบโอ้โหแบบ
อืม รู้สึกดีไปด้วย
ลิฟต์ขึ้นมาแบบโอ้โหแบบ
ทำไมเลือกแก้มเป็นนางเอก
ความที่เขา ยังไม่เคยเล่นละครเวทีเราบอกว่าคนรอบข้างเขาต้องเป็นคนที่เคยเล่นมาแล้ว
อ๋อ
ต้องเป็นคนที่เคยเล่นมาแล้ว
ต้องมือฉมัง
ครับ
อืม
เอ่อก็เลยก็เลยมองไปก็บอกเฮ้ยถ้าเผื่อตอนนี้ก็ต้องก็ต้องก็ต้องแก้มละจากจากพิศวาส เนี่ยครับก็เลยก็เลยบอกว่าต้องแล้วล่ะ
ต้องให้แก้มอุ้ม แต่ผลปรากฏ
ช่วยร่วมกันร่วมกัน
ผมพูดไม่ผิดหรอกนี่ผมพูดแบบคนนอกผมพูดอย่างนักวิจารณ์ต้องให้แก้มอุ้ม แต่ผลปรากฏพอเล่นไปแล้วจริงๆใครอุ้มใครแก้ม
เขาเขาก็อุ้มแก้มด้วยจริงๆเลยค่ะแบบ
เออ นี่คุณน่าดีใจรู้ไหมนี่คำพูดเขาจริงๆนะ
ก็ในฉากผมต้องอุ้ม
แบรี่คำพูดเขาจริง
ไม่ใช่ในฉากผมต้องอุ้มพี่แก้มใช่ไหม
ไม่ใช
ๆไม่ใช่
หมาย่ถึงทั้งหมดเลย
แก้มขาพอแก้มรู้ว่าต้องเป็นตัวนี้รู้สึกยังไง
อ๋อครับ
แก้มถาม
เป็นมิเชล
ถาม ผู้ใหญ่กลับไปค่ะ
ถามซ้ำ
จริงๆเหรอคะ
จริงๆเหรอคะอืม
แก้มเนี่ยนะคะมิเชลอะไรเงี้ยคือเซอร์ไพรส์แบบตกใจมากค่ะ
เออ คนนอกเขาไม่ได้มองเซอร์ไพรส์คนนอกเขามองเธอคือลูกรักบอย คนนอกมองฟังนะผมพูดจริงๆก่อนเลยแล้วท่านจะพบความจริงว่ามันไม่ใช่ฮะรักกันขนาดไหนก็ตามงานมาก่อน พอรู้ว่าเป็นเราและต้องเล่นกับณเดชน์เป็นยังไง
กดดันค่ะ
กดดัน
ใช่ค่ะต้องทำการบ้านแล้วก็ต้องไม่ประมาทค่ะ ในสิ่งที่เราคิดว่า เคยเป็นข้อเด่นของเราเราต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเอง
อืม
ก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับนะคะติดตามผลงานของเขามาตลอด
อืม อืม
ก็แบร์เป็นคนเอ่อเป็นนักแสดงที่ที่เก่ง
อืม
แล้วก็เล่นเป็นธรรมชาติมากมีพลัง
อืม
แต่ทีนี้ไม่คิดว่าจะมีพลังมากมายขนาดนี้
ขนาดนี้
จนส่งพลังทั้งหมดทั้งมวลมาที่เรามาที่นักแสดงทุกคน ขนาดนี้ใช่ค่ะ
มันทำให้รู้สึกอบอุ่นมาก นี่คำพูดของแก้มนะมันทำให้รู้สึกอบอุ่นในการเล่นในการแสดงเวลาเราเล่นละครเวที ตอนที่เรายืนอยู่เฉยๆแล้วไม่ใช่บทของเรา ตอนนั้นแหละเป็นตอนที่เรารับทั้งหมด เขารับได้จากคุณครับ ดีใจไหมครับ
ดีใจมากครับ คือ รู้สึกว่าการได้ทำงานกับพี่แก้มเป็น เอิ่ม คือเป็นโอกาสที่ดีของผมมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วพี่แก้มก็เป็นเหมือนครูไปด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องเรื่องของความประสบการณ์ในการอยู่บน stage จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีหลายครั้งที่พี่แก้มช่วยผมบ่อยมาก
อืม อืม
ช่วง run through ช่วงซ้อมอะไรเงี้ยครับอะไรที่เราผิดพลาดพี่แก้มก็จะให้กำลังใจคอยให้เราแบบมีสมาธิกลับมาในงานหลักที่ฉากต่อๆไปที่เราจะเกิดขึ้นต่ออะไรเงี้ย
ในในเรื่องแก้มต้องจูบกันนะเดชน์มันไม่ใช่จูบเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนี่ยหันแล้วก็
Amazing
ไม่ใช่นะฮะอันนี้จูบเห็นกันทั้งโรงนะครับแก้มครับ มันยังไงบ้างครับ
มันยังไงเหรอคะ
เมื่อโลกใบนี้โดนแผดเผาจนละลายสิ่งที่เคยรายรอบกายเลือนหายไป จึงได้มองเธอจริงๆและได้รู้ได้เข้าใจ อยากมีแต่เธอข้างกาย
ในเรื่องแก้มต้องจูบกันนะเดชน์มันไม่ใช่จูบเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนี่ยหันแล้วก็ ไม่ใช่นะฮะอันนี้จูบเห็นกันทั้งโรงนะครับแก้มครับ มันยังไงบ้างครับ
มันยังไงเหรอคะ
มันยังไงครับแก้ม
จริงๆแล้วอะค่ะ ตอนช่วงซ้อมอะ เราก็ซ้อมแบบ safe เราไม่ได้เราไม่ได้จูบจริง
ใช่ใช่
เออ
มันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าโรงละครค่ะแก้มก็เลยยังคิดก็ถามตัวเองอยู่ว่ามันคงไม่ได้มีจูบจริงละมั้ง
เออ เออ เออ
จนวันหนึ่งค่ะมันใกล้ๆ
เออ
first preview แล้วณเดชน์เขาก็จูบเลย
เออ เขาก็จูบเลยแล้วมันเป็นจูบแรกเป็นจูบที่ ประทับใจไหมครับ
ในในฐานะนักแสดงอะค่ะ ก็คือเรารู้เราเราเข้าใจว่ามันต้องเป็นอยู่แล้วไม่งั้น มันก็ไม่ realistic ที่สุด
มันรับได้นะแล้วมันงดงามมากด้วย
ค่ะ
สวยสวย
มันเป็นกำไรชีวิตจริงๆเลยนะครับที่คนดูจะได้ดูนะฮะเป็นกำไรคุณคิดว่าเป็นกำไรชีวิตไหมครับ
ครับ แน่นอนครับ
ใช่ไหมครับสำหรับคุณหรือคนดู
หมายหมายถึงจูบหรือว่าเอ่อการโชว์ฮะ
สองคนแล้วนะฮะสองคนแล้วนะฮะที่จะได้ดูและเป็นบทบาทที่คุณพอใจอย่างยิ่ง
ครับ
ทำไมหนูนามาเป็นตัวร้ายเนี่ยเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างเต็มไปหมดทำไมหนูนาไม่ได้เป็นนางเอกทำไมหนูนาอย่างง้นอย่างนี้อะไร
วันวันหนึ่งได้รับการติดต่อ พี่ค่ะหนูอยากเล่นเป็นตัวร้าย
นี่
พี่ หนูไปออดิชั่นให้พี่ดูก็ได้
เออไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมฟังนิดนึงนะฮะหนูนานี่ต้องออดิชั่นนะครับต้องออดิชั่นเพราะว่าความที่เป็นตัวดีมาตลอดไงมนุษย์ที่ไหนเขาก็จะไม่มองว่าคุณเล่นตัวร้ายได้ไง
ค่ะ ค่ะ
แต่ผลปรากฏว่าพอคุณไปสิงวิญญาณตัวร้าย เขาบอกว่าฉากที่คุณมาร้องที่ด่าเขาว่าง่ายๆนะ ตาคุณถลนออกมาเลย ตาคุณถลนออกมาจากเบ้าอ่ะทำไมอยากเป็นตัวร้ายหนูนา
คือต้องบอกเลยว่าร้อยวันพันปีหนูไม่เคยกล้าโทรหาคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณ
เออใช่จะไปโทรได้กับเขานายใหญ่บิ๊กบอสเออ
ใช่ ไม่เคยโทรแล้วเวลาเราทำงานกับเขาอะสมัยก่อนหนูจะเป็นเด็กน้อยหนูจะแบบ
เออ อืม
เกรงเกรงอกเกรงใจพี่บอยวันนั้นมันไม่ไหวแล้วจริง
อืม โอ้ยมันไม่ไหวเพราะรู้รู้ว่าเขาจะทำใช่ไหม
ๆหนู ร้อนใจไม่ไหวขอเบอร์โทรหาคุณบอยถกลเกียรติว่า หนูอยากเล่นเป็นแคสปียาค่ะพี่พี่มีตัวละครตัวนี้หรือยังคะ
ทำ เออทำไมอ่ะ
มันเหมือนอย่างที่หนูบอกว่ามันเหมือน เราโดนต้องมนต์สะกดเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว
อ๋อ
ตอนนั้นหนูอายุ สิบสี่ ค่ะ ละครเวทีเรื่องฟ้าจรดทรายเป็นละครเวทีเรื่องแรกในชีวิตที่หนูได้ดู จากที่หนูคิดว่ามันเป็นละครโรงเรียนเจ้าชายเจ้าหญิงอ่ะ
เออเออเออ
อันนี้คือละครเวทีจริงๆครั้งแรก
ใครเล่นตอนนั้น
มันเหมือน พี่มอสกับพี่นัทและพี่ยาย่าหญิง
อ่า พี่ยาย่าหญิงเล่นเป็นตัวหนู
เป็นแคสปียา ใช่ค่ะ
และตายาย่าหญิงความร้ายกาจของเธอ
ใช่ค่ะ
แหมพูดตรงๆนะขอนิดเดียวนะ
มันเหมือนมันเหมือนมนต์เสน่ห์เลยตรงนั้นน่ะที่ทำให้หนูตกหลุมรักละครเวทีจริงๆค่ะ
เออมันเป็นเสน่ห์ โอ้โหเขาเล่นไม่ เขาเล่นไม่สุดๆจริงๆ
ใช่ค่ะ
เลยอยากเป็นตัวนี้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแฟนๆทั้งหลายเข้าใจด้วยนะฮะไม่ใช่อยู่ดีๆเอานางเอกไปเล่นเป็นตัวร้ายนะ นางเอกอยากเล่นเป็นตัวร้ายเองนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้พี่บอยโทรหาพี่ณเดชน์แต่หนูโทรหาพี่บอยเอง
เอ อพอไปเล่นพอเขาเล่นตัวนี้ละเป็นไงครับ
พี่คะอย่างเงี้ย
โอ้
โอ้เลยใช่ไหมโอ้เลยใช่ไหม
สุดยอดฮะ สุดยอดสุดยอด คือตั้งแต่วันออดิชั่นจนกระทั่งถึงวันนี้แบบเฮ้ยมันคือร้ายที่มันมีมิติ
เออ
อ่าคือมันเขาคือร้ายที่มีมิติ
ใช่ เคยสังเกตไหม ตอนกำกับเขาไม่แคบจะต้องเดินไปหาคุณเลยว่ากว่านี้อีกหน่อย ไม่มี
ค่ะ
เขามีแต่ในใจว่าอย่าเกินนี้นะเว้ย
เบานิดนึง
เขามีแต่ในใจ
ค่ะ
ปกติตัวร้ายอ่ะเราจะต้องเดินเข้าไปบอกว่าอีกหน่อยอีกหน่อยแต่
เบาลงหน่อย
เขาเขาแล้วเขามาถามผมนะ
นี่เขา เออ
ก็มาถามผมนะว่าพี่มันมันมันเยอะไปไหมคะ
เออ
เออเออประมาณนี้ได้แต่อย่าอย่าเยอะกว่านี้
อย่ากว่านี้
เยอะกว่านี้ ใช่ค่ะ
เข้าใจยังเพราะฉะนั้นถือว่าประสบความสำเร็จมาก
ค่ะ
ทำไมเป็นเก่ง
อันนี้ก็เคยร่วมงานกับเขาในแม่นาคพระโขนง
เออ อืม
แล้วก็เฮ้ย ตัวนี้ น่าสนใจนะ
แต่สนใจเพราะคุณเห็นความร้ายในตัวมันใช่ไหม ใช่ไหมใช่คุณเห็นความร้ายในตัวมันที่สิงอยู่ใช่ไหมใช่
ประมาณนั้นครับ
เอ อเก่งรู้ไหมเก่งมีธาตุบางอย่างเลยที่ชัดเจนมากๆไอ้ธาตุความร้ายกาจความความที่แบบอื้อหืออยู่ข้างในอ่ะ
ครับ ฮะ ฮะ
ไปบอกเขา หรือว่าต้องแคส
อ๋อไม่ครับก็ก็ติดต่อไป
ติดต่อเลยเขาตอบว่าไง
ติดต่อไป
เล่นเลยครับ <laughs> ยังไม่ได้เครียดไม่ดูไม่ได้ดูตารางอะไรเลยครับ
ไม่ดูเลย
ไม่รู้เลยครับ
ไม่ดูเลยแล้วเล่นเป็นบทไหนก็ไม่รู้ล่ะแต่ตอนนั้นไม่ใช่หมายความ
ครับ อ่า ครับผม
ไม่รู้อะขอให้ได้เล่นเล่นอยู่แล้ว
ครับขอให้ได้เล่นครับ
พอเราเล่นเป็นตัวนี้เราเล่นเป็น
โอมานครับ
โอ้โหตัวนี้มันร้ายจริงนะครับ
อ่าร้ายจริงแล้วก็บทยิ่งใหญ่ครับ
อืม
แล้วก็ เอ่อต้องทำการบ้านเยอะ แล้วพอเรารู้ว่าต้องเป็นบทที่ต้องมา battle กับพี่แบร์
อ๋อ
ก็เลยมีหลายอย่างที่มีความกังวลครับ
อืม
เอ่อเรื่องร้องเป็นสิ่งที่เราถนัดใช่ไหมครับ
ใช่
แต่เรื่อง size ก็ดีหรือว่า action ก็ดีครับ
ใช่
เป็นสิ่งที่เราต้อง train เพิ่มครับ
เพราะอันนี้เราไม่ได้เล่นเป็นตัวตลกแล้ว
ใช่ฮะ
ไม่ได้เล่นเป็นบ้าๆบอๆคอแตกมา
ฮะ
เราเล่นเป็นตัวที่พอออกมาในซีนก็ต้องโอ้โหพลังออกมาแล้ว
ครับ
พลังเขาออกมาไหม
ออกมากแล้ว
ณเดชน์
โอ้สุดครับ
สุดนะ
สุดครับ
เข้าด้วยแล้วมันไหม
มันครับมันครับ
มันนะ มันมากๆ
แล้วสิ่งสิ่งที่ได้รับจาก feedback จากคนดูบอกว่า นึกถึงฮิตเลอร์
เออ
ฮิตเลอร์ตัวเล็ก
ใช่
ฮะ
ผม
เออ
แหมนี่บางทีก่อนรายการเมื่อกี้ผมเพิ่งพูดจำได้ไหมเรื่องความสูงอย่างนี้นะ
ค่ะ
ผมบอกแล้วความสูงไม่ได้สร้างคนยิ่งใหญ่เลยเห็นไหม ได้จริงๆมันเป็นความภาคภูมิใจมากที่ผมได้ทำคนทั้งทั้งหมดที่นั่งอยู่ตรงนี้แต่จริงๆมีอีกหลายตัวที่อยากจะพูดถึงไม่ว่าจะเป็นกบทรงสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นใครๆอีกตั้งหลายคนอยู่ในนั้นเล่นที่
ครับได้มาก เมืองไทยรัชดาลัยครับวันพุธถึงอาทิตย์ทุ่มครึ่งแล้วก็วันเสาร์กับอาทิตย์สองโมงครับสองโมงกับทุ่มครึ่ง
โอ้โหไอ้วันเสาร์อาทิตย์สองโมงกับทุ่มครึ่งนี่พวกเธอ
ครับ
ตายแน่ๆ
ครับอาทิตย์นี้จะได้รู้ว่าเราจะรักษาชีวิตกันยังไง
ตายจริงๆตายแมรี่ตายจริงๆเชื่อเถอะละครเวทีแต่มันจะเป็นตายแบบอิ่มเอมอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมแก้ม
ค่ะ
มันจะเป็นตายฝากความคิดถึงคุณแม่ด้วยนะ
ได้ค่ะ
เนี่ยเธอสมเป็นลูกแม่จริงๆสมจริงนะสมไหมไม่น่าเชื่อเลยได้มาแบบอื้อหือ ได้แม่ไหมเนี่ย
ได้แม่ค่ะ
ได้นะเออ
พอเป็นแม่
ได้จริงๆขอบคุณทั้งห้าท่านอีกครั้งนะฮะผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมันยิ่งใหญ่ไปกว่านี้วันแรกที่ไปดูที่รอบปฐมทัศน์ที่ไปยาย่าเขาไปดูด้วย
ใช่ครับ
เขาว่าไงบ้างอะ
ครับเขา
เออเอาจริงๆจริงๆอยากรู้ว่าคนเป็นแฟนกันเขาพูดกันยังไงว่าเออเธออย่างนั้นอย่างนี้อ่ะเขาว่าไง
ปกติเขาไม่ค่อยชมครับเวลาเราแสดงด้วยกันเขาจะเราจะชอบทะเลาะกันเรื่องการแสดงแต่ว่าพอถึงเวลาวันนั้นที่ที่กาล่าครับเขารู้สึกว่าเขาบอกว่าเขาภูมิใจมากเขา
เออเออใช่ เออจะติ
เอ่อ impress กับสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวผมกับกับงานนี้แล้วก็ทุกๆอย่างเลยมันทำให้แบบทุกอย่างมันสมบูรณ์เป็นละครเวทีที่แบบเขาดูแล้วเขาแบบมีความสุขมากๆครับแล้วเขาก็ชื่นชมผมมากๆครับ
เหรอ อืม โอ้ยจ้า
ผมไม่เคยรู้สึกแบบว่ายิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
และนี่คือทั้งหมดที่ท่านต้องไปดูท่านต้องไปชมด้วยตาตัวเองครับฟ้าจรดทราย The Musical ครับ
ขอบคุณครับ
และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับ เจ้าของผู้กำกับผู้คิดผู้บ้าบอคอแตกทั้งหมดและนักแสดงทั้งสี่ท่านที่มาร่วมกันในวันนี้นะฮะคุณบอยคุณณเดชน์คุณแก้มคุณหนูนาและก็คุณเก่ง ผมชื่นชมจริงๆแล้วผมดีใจด้วยกับความสำเร็จของคุณดีใจด้วยจริงๆนะฮะดีใจด้วยจริงๆและ ขอชื่นชมอีกครั้งสำหรับหนูนานะครับถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะแย่งบทนี้ว่าฉันจะต้องเป็นนางเอก แต่หนูนาไม่ใช่หนูนาเป็นนักแสดงหนูนาเป็นนักแสดงที่บอกฉันอยากแสดงบทนี้ ขอบคุณจริงๆแล้วขอบคุณแก้มมากในความเชื่อตัวเอง ในความเชื่อมั่นที่เธอมีจนสามารถที่ทำให้ แบรี่เขาเขารู้สึกอบอุ่นและสบายใจ เขารู้สึกอย่างนั้นจริงนะฮะผมผมพูดได้เต็มปากเพราะว่ามันมาจากคำพูดเขาไม่ใช่คำพูดผมขอบคุณแบรี่มากๆที่ทุ่มเทขอบคุณจริงๆนะฮะขอบคุณความทุ่มเทของคุณ คนเขาก็มองอย่างเงี้ย แล้วเขามองว่า คุณจะเป็นณเดชน์ไปได้ถึงกี่โมง ผมตอบได้เลยว่ามันคงหาเวลาไม่ได้จริงๆถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้อยู่ มันคงเป็นไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะครับขอบคุณเก่งนะครับ ไปดูแล้วจะเห็นนะฮะว่าคุณมีอะไรเยอะแยะมากมายหลายหลากฮะที่มันยังซ่อนอยู่ข้างในอีกเต็มไปหมดและท้ายที่สุดขอบคุณคุณบอยขอบคุณจริงๆฮะงานดีๆของคุณนะครับ กับสิ่งที่คุณจะลงให้กับวงการนี้ขอบคุณจริงๆอีกครั้งนะท่านผู้ชมฟ้าจรดทราย The Musical ห้าสิบห้า รอบที่รัชดาลัยเธียเตอร์นะครับ ขายบัตรที่ไหนฮะ
เอ่อไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
อ๋อไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะฮะถ้าเกิดว่าโชคดีกดเข้าไปเจอก็ยังเจออยู่นะฮะถ้าโชคดีนะฮะก็พยายามลุ้นให้เขาเพิ่มรอบอยู่นะฮะพยายามอยู่แต่ว่าโอ้โหเห็นแล้วเหลือเชื่อจริงๆ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งและนี่คือทอล์กโชว์ของเราในวันนี้กับฟ้าจรดทราย The Musical ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ